สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ ไปหาซื้อของค่ะเมื่อวันหยุดค่ะ อยู่ร้านอาหารเขาประดับประดา ไฟต้นคริสต์มาสยังสวยค่ะ สวยงามหน้าคริสต์มาสจะมาแล้วค่ะ เขาประดับประดา งามๆค่ะ ใครชอบตกแต่งบ้านช่วงคริสคริสต์มาสค่ะ กระเป๋าเบาเลยค่ะ กระเป๋า เบาบ้องเลยค่ะกระเป๋า ถ้าใครชอบตกแต่งบ้านช่วงคริสต์มาสค่ะ มาซื้อของค่ะ เริ่มใกล้จะคริสต์มาสแล้วค่ะ ของประดับตกแต่งอย่างสวยค่ะ ช่วงคริสต์มาสค่ะ ของตกแต่งคริสต์มาสค่ะ ไฟประดับ ต้นคริสต์มาสค่ะ หลากหลายค่ะ หลากหลาย โอ้ดูสิคะ ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ แพงอยู่นะคะ ของตกแต่งค่ะของตกแต่งสวยแต่ก็แพงค่ะ ต้นคริสต์มาส ของตกแต่งช่วงคริสต์มาสค่ะ งามๆใกล้คริสต์มาสแล้วค่ะ เริ่มเอามาวางขายแล้วของตกแต่งค่ะ งามบ่ค่ะ ไฟประดับประดาช่วงคริสต์มาสค่ะ เริ่มออกวางวางจำหน่ายแล้วค่ะขับรถกลับบ้านค่ะเนี่ยซื้อของเสร็จแล้วขับรถกลับบ้านค่ะเรือลำใหญ่ค่ะ ขากลับบ้านค่ะ เห็นเรือขับผ่านค่ะ ก็เลยแวะมาเบิ่งลำบักใหญ่ลำบักใหญ่ลำใหญ่ทั้งค่ะมีลมนิดหน่อยค่ะมีลมนิดหน่อย ได้เวลาเฮ็ดอาหารแล้วค่ะ มื้อนี้สิกิน Lutefisk ค่ะ ปลาทดมาเฮ็ดค่ะ ซื้อมาจากเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านเขามีบริษัทน้อยๆโรงงานน้อยๆค่ะ ซื้อมาจากหมู่เราค่ะ อาหารกินมื้อนี้ค่ะ Lutefisk ค่ะ อาหารเย็นพื้นบ้านทางนอร์เวย์ค่ะ คนนอร์เวย์เขากินค่ะ เขาสิกินเป็นหน้าค่ะ Lutefisk หน้านี้เขาสิเริ่มกิน Lutefisk แล้วค่ะ ช่วงช่วงใกล้สิคริสต์มาสค่ะนะจะมี Lutefisk ขายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ กินกับค่ะ นี่ lutefisk ค่ะ นี่ lutefisk ปลาทอดค่ะ มันต้มค่ะ ถั่วค่ะ อันนี้กากหมูค่ะ เขากินกับค่ะ ตัวนี้ นี่แหละค่ะ อาหาร อาหารจานเดียวค่ะ ฝรั่งเขากินมาหลายเขาเขากินอาหารจานเดียวค่ะ มาค่ะ มากินข้าวแล้วกันค่ะ อาหารเย็นมื้อนี้ค่ะ โอเคค่ะ ขอตัวกินข้าวกันเด้อค่ะเอาแม่นข้าวค่ะ อาหารฝรั่งค่ะ ซิมก่อนปลาแซ่บค่ะ God mat i dag.
Salt og god mat i dag.
Ja, far nabo. Veldig god mat. นี่แหละค่ะ อาหารเย็นฝรั่งค่ะ แต่ว่าเค็มจักหน่อยค่ะ
Mandelpo- Mandelpotet.
อืม
Stekt flesk.
อืม
Langtidsstekt.
อืมโอเค bye bye ค่ะ
Lutefisk også langtid.